อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องยันม่าสามสูบนะครับ สาม ที เจ็ดห้า อ่า ครับเครื่อง นี่สวยๆนะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยเลย ปั๊มน้ำแน่นๆนะครับนี่นั้นเราจะติดรองน้ำให้ทุกตัว อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับไป อ่ารุ่นนี้ขาคันเร่งจะเป็นแบบเบาดับนะครับอ่า เบาดับนะครับอ่าเดี๋ยวน้ำมันเครื่องก่อน อ่า เครื่องขึ้นดีนะ อ่าพอระบาย ควันไม่มีไอนะครับเดี๋ยวเร่งให้ฟัง อ่า เร่งติดมือดีนะ หัวเสียบดีปกติ ไม่มีควันไม่มีไอ เผาไหม้หมดจดนะครับไม่มีควันไหล อ่าเร่งรอบนึง อ่าดูอีกรอบนึง อ่าไม่มีควันไม่มีไอนะครับโอเค อันนี้เบาดับเลยนะครับ โอ้แรงอัดดีครับไป